ภายหลังสัปดาห์ที่ผ่านมามีกระแสวิจารณ์เรื่องการพักโทษจำเลยในคดีรับจำนำข้าวโดยเฉพาะการมีชื่อบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีพาณิชย์และเสี่ยเปียงอภิชาติจันทร์สกุลพรจนนำมาสู่การแถลงใหญ่ของกระทรวงยุติธรรมซึ่งยืนยันว่าการพักโทษเป็นไปตามกฎหมายและไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้จำเลยในคดีนี้เป็นพิเศษหรือเพื่อปูทางให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเตรียมกลับประเทศในปีหน้าแต่ข่าวการพักโทษนี้ก็ถูกนำไปวิพากษ์วิจารณ์เชื่อมโยงกับระเบียบขังนอกคุกที่กำลังเตรียมออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์อย่างเป็นทางการภายหลังขณะนี้อยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนี้เองที่มีการตั้งคำถามจากหลายฝ่ายว่าจะเป็นการเอื้อประโยชน์ในแบบปูทางปูให้กลับบ้านได้อย่างสะดวกมากขึ้นหรือไม่ถึงแม้คำชี้แจงจากผู้เกี่ยวข้องออกมาย้ำว่าเป็นตามระเบียบกฎหมายและเป็นสิ่งที่ปฏิบัติต่อเนื่องเพื่อเป้าหมายลดความแออัดในเรือนจำก็ตามแต่แน่นอนว่าฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลก็จับจ้องเรื่องนี้อย่างไม่กระพริบตาตั้งแต่การตั้งคำถามว่าการพักโทษหรือการพักการลงโทษซึ่งเรือนจำเป็นผู้เสนอชื่อให้คณะกรรมการพิจารณาในกลุ่มนักโทษที่เข้าข่ายหรืออยู่ในหลักเกณฑ์ได้รับการพักโทษแต่กระบวนการที่ว่านี้ก็มีคำถามเช่นกันว่าอาจทำให้เกิดปัญหาสิทธิ์ไม่เท่าเทียมหรือไม่ตั้งแต่การเปิดช่องให้ผู้มีอำนาจทางการเมืองเข้าถึงสิทธิ์ได้มากกว่าคนทั่วไปที่ผ่านการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ในการพิจารณาขณะเดียวกันถึงแม้การพักโทษจะไม่มีปัญหาทางความรู้สึกของสังคมเพราะมีกฎหมายรองรับและมีหลักเกณฑ์การพักโทษที่ชัดเจนทั้งการเป็นนักโทษเด็ดขาดการรับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า6เดือนหรือ1ใน3ของกำหนดโทษแต่สิ่งที่คนไม่เห็นด้วยคือการลดโทษอย่างรวดเร็วเพื่อนำมาสู่การเข้าเกณฑ์การพักโทษอาทิมีโทษจำคุก40ปีแต่ติดจริงไม่ถึง10ปีแล้วได้พักโทษในเวลาต่อมาที่สำคัญหลายฝ่ายก็มองว่าถึงแม้ที่กรมราชทัณฑ์จะยืนยันว่าการพักโทษที่ดำเนินการนั้นถูกต้องตามกฎหมายแต่สิ่งที่สังคมคาใจคือการลดโทษอาจขัดแย้งกับคำตัดสินของศาลที่เคยเป็นผู้กำหนดโทษซึ่งจะเป็นการไม่เคารพคำพิพากษาของศาลหรือไม่นอกจากนี้ประเด็นเรื่องระเบียบขังนอกคุกก็ถูกจับตาเป็นพิเศษว่าจะเปิดช่องปูทางให้ยิ่งลักษณ์ได้มากน้อยเพียงใดเพราะการกลับบ้านของอดีตนายกผู้นี้ต้องกลับมาฟังคำพิพากษาของศาลและส่งตัวเข้าเรือนจำซึ่งจะแตกต่างกับกรณีของทักษิณชินวัตรที่ถูกระบุว่ามีอาการป่วยแล้วย้ายตัวจากเรือนจำไปรักษาตัวที่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจแต่กรณีของยิ่งลักษณ์เมื่อกลับมาฟังคำพิพากษาแล้วจะมีช่องทางไปขังนอกคุกในทันทีหรือไม่หรือไม่ต้องเข้าไปนอนที่เรือนจำตรงนี้เองที่รัฐบาลอาจได้รับแรงคัดค้านจากฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองหากสุดท้ายยิ่งลักษณ์ได้รับสิทธิ์การขังนอกคุกซึ่งจะเป็นชนวนสำคัญที่จุดเงื่อนไขให้ม็อบลงถนนในอนาคตดังนั้นหลายฝ่ายก็มองว่าหากพิจารณาหลักเกณฑ์ขังนอกคุกก็อาจสะท้อนไปวลีที่ว่าคุกมีไว้ขังคนจนจึงยิ่งตอกย้ำความจริงในสังคมไทยให้ชัดเจนต่อไปนั่นเอง